สวัสดีครับ ออสปลูกไปเรื่อยครับ วันนี้ พี่ชายและน้องสาวมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ ก็ส่วนผสมก็คือแกบกับมูลงัวครับ หมักไว้1 เดือนนะครับ อันนี้มาดูพี่ชายครับทำอะไรเอ่ยทำอะไรครับ
ใส่อะไรไม่รู้
<laughs> ใส่ปุ๋ยลูก ก็มีแกบกับอะไร
แกบกับมูลวัว
ใช่ครับผมใส่ให้รอบโคนต้นเลยนะลูก ครับ โอ้ยทำไมตักได้นิดเดียวเอง <laughs> อ้าว ต่อมา สาวน้อย หมวกญี่ปุ่น เป็นไงครับ ตักได้กี่ต้นแล้วลูก
หนึ่งค่ะ
อ๋อ ก็เราใช้ก็คือแกบนะครับ แกบกับมูลงัวหมักไว้1 เดือน ต่ำๆลูกใส่ให้ทั่วเลยนะครับ วันนี้คลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับ